รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้สรุปผลการดำเนินงานการบริหารราชการแผ่นดินและการผลักดันนโยบายของคณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติด้านความมั่นคงหลังจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้แถลงในภาพรวมในช่วงเช้าโดยได้เน้นย้ำเรื่องความมั่นคงและการปฏิรูปประเทศว่าได้บูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานและกระทรวงหลักด้านความมั่นคงตามแผนงานในภาพรวมเพื่อสร้างความปรองดองและเดินหน้าการปฏิรูปประเทศโดยที่ผ่านมารัฐบาลได้จัดตั้งศูนย์แก้ไขปัญหาความมั่นคงแบบบูรณาการมากขึ้นเพื่อทำหน้าที่แก้ปัญหาด้านความมั่นคงเร่งด่วนเฉพาะหน้ามุ่งเน้นการแก้ปัญหาด้านการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการแก้ไขปัญหาความยากจนความเป็นธรรมทางสังคมรวมทั้งการจัดระเบียบสังคมเพื่อความสงบสุขและความปลอดภัยให้กับประชาชนซึ่งมีภาพรวมการทำงานในสามเดือนคือการแก้ไขปัญหาความยากจนโดยได้น้อมนำแนวพระราชปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางการแก้ไขความเหลื่อมล้ำและความเป็นธรรมในสังคมเพื่อสร้างความเท่าเทียมและความเป็นธรรมการรักษากฎหมายและให้ความสำคัญกับการบริการประชาชนเส้นการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมที่สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนไปได้แล้วกว่า สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน เรื่องหรือคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ด ของเรื่องราวร้องทุกข์ที่รัฐบาลได้รับนอกจากนี้และได้เน้นในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนซึ่งได้บูรณาการร่วมกันระหว่างทหารกับฝ่ายปกครองรวมไปถึงภาคประชาชนครับ